สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาเล่นกีฬายิงหน้าไม้นั่นเองค่ะ เป็นกีฬาของบนดอยของเรานะคะ สมัยก่อนๆเนี่ยการล่าสัตว์เขาก็จะใช้หน้าไม้แบบนี้เลย แต่ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าพี่จะมือแม่นสักแค่ไหน ตอนเด็กอะเคยไปเที่ยวในป่ากับพ่อนะคะ แล้วก็เห็นพ่อใช้หน้าไม้ยิงนะคะ มีคนทักพี่หลายคนว่าไปทำอะไรมาทำไมอ้วนจัง เราจะพูดว่ายังไงดีอะก็มันมีความสุขอะเนาะแล้วก็ต้องกิน <laughs> มีความสุขกับการกินก็กินค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูก็ลดมาแล้วนะ มันพอจะผอมลงบ้างไหม ริงก็อ้วนอยู่แต่ก็ไม่อ้วนมากนะคะ จริงๆในกล้องก็จะดูอ้วนกว่าตัวจริงนิดนึงบางคนก็ทักเห็นตัวจริงก็แบบเออก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นเราก็แบบ นอยๆ เจ็บใจจริงใครที่มันทักว่าหนูอ้วน <laughs> เดี๋ยวหนูจะยิงลูกดอกใส่ <laughs> ล้อเล่นนะคะล้อเล่นนะคะ ใครที่ทักหนูหนูอ้วนเดี๋ยวหนูจะไปลดน้ำหนักแล้วหาอะไรดีหาอะไรแบบ เล่นเวทเทรนนิ่งเล่นฮูลาฮูปจะได้พร้อมเพรียวหอมเพรียวนะคะ อันนี้ก็เป็นเล้าไก่เก่าๆของคุณยายนะคะ เดี๋ยวพามาดูนี่ มีคนแอบไข่ไว้ มีไก่แอบไข่ไว้มีกี่ลูกลองดูซิว่าวันนี้เราจะเสี่ยงโชคกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเฮ้ยสิบ สิบฟอง หนึ่งศูนย์นะคะพี่พี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปหาลูกดอกยิงธนูกันแล้วเรา มาประลองฝีมือกันค่ะ ติ้ว ตอนนี้เราได้เป้าข้างหลังแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมา ยิงหน้าไม้กันค่ะ เอาแล้วนะคะดูซิว่าจะแม่นไหม <laughs> มา แม่น แสดงว่า ใครห้ามว่าหนูอ้วน <laughs> เฮ้ยแม่นอยู่ ได้อยู่นะคะเป็นการฝึกฝีมือ <laughs> การยิงหน้าไม้ค่ะ ใครเคยยิงหน้าไม้แบบนี้บ้างก็คอมเมนต์มาให้พี่หน่อยนะคะไม่รู้ว่าแถวที่อื่นเขาเรียกว่าอะไรก็จะหน้าไม้นั่นแหละเนาะ